สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องครูหลอดชาแนลนะครับ วันนี้อยู่ที่สะพาน เต่างอยนะครับผมเนาะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับผมโอ้โหตัวนี้ก็จะมีฝายน้ำล้นอยู่ตรงนี้นะครับบรรยากาศตอนเช้านะ FC เนาะตัวนี้ก็ มีน้ำ จะไหลหลากมาตลอดเลยนะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ ผมเป็นฝายน้ำล้นของ อำเภอเต่างอยตรงนี้นะครับผม เรียกว่าเขื่อน แม่น้ำเล็กๆนะครับผม จ้า บรรยากาศตอนสายๆนะครับ นี้ก็วันนี้น้ำจะไม่ค่อยเยอะนะครับถือว่าฝนจะตกประมาณสัก2 วันต่อวัน แต่ตรงนี้น้ำก็จะไหลจะ ประมาณนี้นะครับผมจะไหลไม่แรงไม่เยอะนอกจากว่าน้ำป่าไหลมาจะท่วมตรงนี้ไหลจะแรงครับผมก็อันนี้ก็เป็นการชะลอน้ำ ไม่ให้ไหล แบบ ออกทั้งหมดนะครับผมจะค่อยๆล้นออกทีละเป็น step step ไปนะครับตาก็เรียกว่าฝายน้ำล้นนะครับ อีกอย่างนี้ก็ นี่ก็เป็นสถานที่นะครับ นั่งชมบรรยากาศตอน สายๆนะครับผมเนาะ FC ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นพระธาตุเต่างอยนะ FC เนาะฝั่งโน้นจะมองเห็นอยู่นะครับ นี่เขาเรียกว่า ฝายหลวงพึ่งตนเองนะครับ เป็นศูนย์เฉลิมพระเกียรติเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ FC เนาะ ส่วนนู้นก็จะเป็นพระธาตุเต่างอยนะครับ FC ครับ FC ท่านใดก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูหล่อชาแนลด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับผมเนาะก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมก็คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับขอบคุณครับผม